คลิปที่แล้วพาพ่อแม่พี่น้องเดินชมวัดแล้วพาไปทำบุญทำทานเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดินชมความงามของโบสถ์สีน้ำเงินวัดปากน้ำเข็มหนูเนาะค่ะหลังจากออกจากวัดแล้ววิไลกับพ่อใหญ่กับตะล่อนตะล่อนไปคือเก่าพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันเนาะค่ะหลังจากออกจากวัดเราสองคนสองเฒ่าเราเฒ่าแว้นกับยายสกอยมาที่ท่าเรือประมงอ่าวหนูเนาะค่ะพี่น้องค่ะขับรถออกมาเที่ยวตะลอนตะลอนเที่ยวไปตามสไตล์ของเราสองคนละค่ะเป็นท่าเรือเล็กๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะท่าเรือประมงอ่าวหมูเนาะค่ะเป็นท่าเรือเล็กๆก็ไม่ใหญ่ไม่โตสำหรับท่าเรือประมงของชาวชุมชนหรือว่าคนในพื้นที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่กะเห็นอยู่ใน map ใน Google ก็พากันไปล่ะค่ะมองใดมีจุดเที่ยวมองใดมีมองเที่ยวก็พากันไป เดินทางกันด้วยมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใครอ้าวไปหาพี่สุสุนารีแล้วค่ะบาสนี่ ปลาอะไรลายๆอ่ะ โอ๊ยปลาทูร้องเอ็ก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 เหมือนกบเลย
เออวันนี้ก็หอยเยอะ
แกงส้มเนาะอุ้ยต้มส้มนะ <laughs> ต้มส้มใบมะขาม <laughs> ได้หลายตัวอยู่เนอะอ๋อเอากุ้งแล้วเอากุ้งล่อ
กินได้ไหม
ได้ตัวใหญ่บ้างไหม หรือตัวเท่านี้ แต่มีตัวใหญ่เท่ากว่านี้ก็มีนะ ถามทางนี้ก็ดูว่าได้บ่ว่าติได้หลายครับว่าซั่นว่า เอิ้งแน่เต็มกระถางเลยป้าดโถ ปลาอันนี้กินจังไดเนาะนี่เนาะ
อ๋อไปต้มเข้มครับ
ติ
เขาว่าแซ่บเลย ปลาอะไรเข้ามั่งครับ
โอ้
พระพวกปลากระ
เอาไปขายเพิ่นติว่าเอาไปเฮ็ดกิน
ไม่เอาไปทำกินไม่ได้ขาย
ติ นึกว่าเป็นปลาเสือ
ไม่ใช่อย่าให้ตรงนี้มันโดนนะโดนแล้วจะปวดเหมือนปลานี่เราเลย
เหรอ เหมือนปลาเข็งเขามันบอก
เหมือนไอ้ปลาดุกเราเลย
เหรอ
เออแสบหลายจนคนแพ้ก็แพ้เลยปลาเนี่ยกับปลาใบขนุนน่ะโดนไม่ได้เลย
เงียงมันน่ะ ที่ โอ้
มันมีพิษ
โอ้ โอ้เอาแนวนั้นเดี๋ยวก็สั่นเคลียร์ในเด้อ
โอ้ไม่เป็นไร
<laughs> เออทูน่าที่รักทูน่า
Tuna?
Yeah.
Thunfisch.
Thunfisch about this, yeah, this Thunfisch.
Klein.
Klein, yeah. ปลาทูเจ้าหูจักปลาทูบ่เฒ่า
Du inside, Tira.
อืม
Du inside. Big one.
โอ
มัน้แถวนี้ไม่มี big one
Kenn
จ้ะ
อืม นัว small
Ja, weil du alle rausholst.
small but fill but มีแต่ปลาอันนี้ติหลายบัดนี้
ครับมันขึ้นแต่ว่าแต่ละมือว่ามันสิเข้าอีหยัง
โอ
ถ้าน้ำออกคุ้นๆฝนตกๆเนี่ยก็สิมีพวกปลาจวดปลาหยังเขาครับ
้ แต่ว่ายามเฮ็ดกินก็ตัดเราเอาระวังเอา
แม่นครับตัดตัด
มันก็ตายมันบ่ดิ้นเนาะเพราะว่ามันสิไปเฮ็ดกินโอ้
โอ้ยแต่เขาก็ขายแพงแล้วล่ะ
ติ
เออจะไปมึงในตลาดลงไปตลาด
โอ้
ไอ้ใหญ่ๆแน่ก็โลร้อยกว่า200
Mach nochmal auf. Serhat, Serhat. Mach nochmal auf. Mach auf.
ชิคเก้น
Next one. Next one.
เอารุดแล้วบ่ต้องเอาครีมนั่นเลย
Schön, schau. Schöner Fisch.
โอ้ <laughs>
ไม่ใช่ตีเบ็ดแล้วเบ็ดหลุดมือ ปลาดึงไม่ดึงอย่างนั้นหรอก
ตีเบ็ดไปปัดรถ
ปลา ตีเบ็ดแล้วมันเกาะ
หลังจากไปสลอเสเลสอบถามเพิ่นที่เพิ่นนั่งตกปลาแล้วว่าปลาอันนี้เป็นปลาอีหยังปลาอันนั้นเป็นปลาอีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะข้าเจ้าก็หยุดงานเพิ่นก็มานั่งตกปลาเล่นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะก็เว้าเก่าเดิมคือเก่าล่ะค่ะช่วงนี้ข้าเจ้าหยุดงานเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็เลยว่ามานั่งตกปลาใครก็ไปหาเล่นหาลองว่าซั่นว่าเพิ่นก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาเฮ็ดงานอยู่เลาะนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ก็พามาชมที่ท่าเรืออ่าวอีหยังเกาะอ่าว <laughs> คลองหมูหรืออีหยังนี่แหละพี่น้องคะวิไลกลับมาชมท่าเรือประมงเนาะค่ะพี่น้องคะวิวทิวทัศน์ก็โอเคค่ะวิวทิวทัศน์ก็งามกับพ่อใหญ่กับวิไลกับพ่อใหญ่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาพูนพี่น้องคะพูน นั่นคือหาดเจ้าหลาวไปหลังไปทางพูนทางพูนเนาะอันที่เป็นสะพานนั่นก็คือตรงวัดสีน้ำเงินที่วิไลกับพ่อใหญ่จัด พักหยุดนะคะที่หยุดเบิงนั่นก็คือวัดสีน้ำเงินเนาะค่ะ ถามว่ามาไกลไหมไกลคือกันค่ะ ท่าเรือประมงนะคะท่าเรือประมงที่ เขาเจ้ามีแต่ประมงเรือประมงเพื่อเฮ็ด ออกไปหาปูหาปลาหากุ้งหาหอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เราก็เขาเอิ้นอ่าวท่าเรือ ท่าเทียบเรือประมงอ่าวหมูมาก มาก ท่าเรือปิดจุปตุกปะ ท่าเทียบเรือประมงอ่าวหมูนะคะพี่น้องค่ะ อยากให้พ่อใหญ่ถ่ายรูปอยากถ่ายรูปถ่ายรูปอยากถ่ายรูป <laughs> เอาเท้าเร็วๆ ถ่ายรูปไม่ค่อยนะ
อ๋อเสีย ร้อยเปลี่ยนลูกตักเลยเนี่ยเหรอ
เออ
วัด
ทำยาง
โคตร ที่เอาทุกอย่างเนี่ย เรื่องไหนจะดีเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอะไรดูอ่ะไม้ของมันบาง อยากเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเด้อเราจะเปลี่ยน
หลังจากเสียมาเวลา ตรงไหนใช่เหรอ
ได้เรื่องกลับแล้ว
โอ้เขาซ่อมอย่างนี้เหรอลุงเอาได้ยัดไว้อย่างนี้เหรอ
เอาได้
ไม่ใช่เป็นกาวเป็นอะไรเหรอ
เอาทีหลัง
เหรออืม
อันนี้เป็นการต่อข้างในก่อน
อืม
หัวเราบอกก็ที่
กูแจกตังค์กูรู้ได้ไงอ่ะมึงก็บอกเขาเว้ยมึงเป็นช่าง เออไม่ให้คนเป็นช่างบอกเขาแล้วมึงบอกถูกก็
กำลังจะกลับนะคะพี่น้องคะกำลังจะกลับขึ้นรถแล้วใส่หมวกกันน็อกแล้วเรียบร้อย เรือเข้าเจ้ามาส่งคนที่ว่าเข้าเจ้าไปหาตกปลาเรือมาส่งคนที่ไปออกไปตกปลาเนาะค่ะเข้าเจ้าเหมา แต่ว่า ออกไปเต็มลำเรือค่ะสำหรับคนที่เข้าเจ้ามักตกปลาค่ะพี่น้องคะเรือมาพอใหญ่เลยฟ้าว <laughs> ใส่หมวกกันน็อกแล้วแล้วพูดละฟ้าวไปพูดละค่ะพี่น้องคะพูดพ่อใหญ่ฟ้าวไปเดี๋ยวเวลาสิซูมให้เบิ่ง พุ่นละค่ะเข้าเจ้าเขามาเทียบท่าเรือพอดีเข้าเจ้า คนออกไปหาตกปลาเนาะค่ะเข้าเจ้าเมาออกไปตกปลาบัดเข้าเจ้ากลับมาพ่อใหญ่ว่าอุ้ยฉันอยากเห็นฉันอยากเห็นเนาะฟ้าวย่างไปพุ่นละค่ะยืนอยู่หั่นละค่ะหมวกแดงๆอยู่เลาะเรือพุ่นละค่ะ ก็เลยพอท่านได้ออกไปกำลังว่าสิกลับพอดีนะคะ เดินไปยุ่งอะไรกับเขาที่หัวเรือนับตามากคุณล่ะค่ะพุ่นน่ะ ไปยุ่งหยังกับเขาพุ่น
มาชมแล้วมาได้เห็นมาได้รู้มารู้วิถีชีวิตของชาวประมงในเขตชุมชนเนาะค่ะพี่น้องคะมารู้วิถีชีวิตของชาวประมงในเขต หมู่บ้านเนาะค่ะที่เรือง่ายๆที่เพิ่นเขามาเทียบท่าก็คือว่าถ้านักท่องเที่ยวเนาะค่ะถ้านักท่องเที่ยวมาหรือว่าอยากจะไปตกปลาอยากจะออกเรือไปตกปลาเขาเจ้าก็สิมีเรือมีหยังมาเหมาออกไปตกปลาเป็นกิจกรรมของคนที่ชอบตกปลาเนาะค่ะพี่น้องคะเขาเจ้าก็เหมาออกไปวิไลกับพ่อใหญ่ก็เดินทางกันต่อเพื่อที่จะกลับไปที่โรงแรมแต่ก่อนที่จะไปถึงโรงแรมเนาะค่ะพี่น้องคะ ระหว่างทางก่อนจะไปที่ตลาดหรือว่าก่อนจะแวะตลาดที่จะไปโรงแรมเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลกับพ่อใหญ่ก็แวะกินข้าวก่อนแต่ว่าวิไลไม่ได้ทานกับพ่อใหญ่นะคะเพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่กินซีฟู้ดค่ะพี่น้องคะพ่อใหญ่เราบ่มักอาหารทะเลเขาอยู่นี่เราก็จังค่อยไปแวะตลาดพี่น้องคะสิ่งที่เรากินก็บ่แตกต่างจากหมูไก่เนาะค่ะเนื้อเนาะค่ะเพราะว่าแกไม่ชอบกินอาหารซีฟู้ดเนาะค่ะแกบ่ค่อยชอบอาหารทะเลถึงว่าสิเป็นผัดเป็นหยังเป็นอีหยังก็ตามพี่น้องค่ะแต่ถึงว่าถ้าถามว่าเราซิมนำบ่นิดๆหน่อยๆเราซิมได้แต่จะให้แกกินเป็นเหมือนที่เรากินแกบ่ค่อยกินเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่มักอาหารทะเลหนึ่งอาหารทะเลพ่อใหญ่บ่มักแล้วก็พ่อใหญ่บ่กินเห็ดนำค่ะพี่น้อง
Ja. Aha. Okay.
มันจะกัดสีมากกว่านี้ ดูเขาทำงาน
ไม้ละ10 6ไม้50ไม้ละ10 6ไม้50
แม่ค้าไปเลย
แม่ค้าเดี๋ยวครับพี่เอาอะไร
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าพี่เดินตลาดก่อนเดี๋ยวผมเอากับข้าวให้
อ่ะ เอา
ตำปูปลาร้า
ตำบักหุ่งปูปลาร้า
ข้าวเหนียวไหม ปูปลาร้าได้ พาพี่เดินตลาดก่อน
เออ
พาไปซื้อของ
ก็มาเอาส้มตำนี่แหละ เมื่อวานก็ซื้อกับแกฝั่งนู้นนะ เมื่อวานฝนไล่
เอากันเนี่ย
อันนี้100มีลูกสามต้นมีลูกมันนะเนี่ย ผักชีใบใหญ่ใบใหญ่มาก
อ๋อ
หัว
ชุบค่ะ ชุบค่ะ แม่ค้าน้อยติดโฟนขายของ จะโกรธเด้อ เมื่อวานแกซื้ออันเล็กแกบอกมันแข็ง มันไม่ใช่แบบนี้ใช่โทษที โอ้ยไป
Gestern
100 บาท 100 ช่าง
2,60 so viel zu
อือฮึ
Und
200 200
Das ist Double, oder?
Ja.
มาเด็กๆแล้ว
50 บาท
พี่ป๊อป
50 บาท You want?
Ja, vollkommen.
อ๋อ อ๋อ
Ja.
ด่าคนด่าคน ของถูกใจสมใจหรอกค่ะตำบักฮวงค่ะพี่น้องค่ะต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยกินส้มตำบ่อยๆรสชาติแซ่บดีโอ้ยไปคักแล้วพี่น้องค่ะบ้านนี้ก็ถึงคิวของวิไลล่ะค่ะคิวในการกินเนาะค่ะพ่อใหญ่กินไปแล้วก็มาถึงคิวของวิไลคิวของวิไลเนาะค่ะปล่อยพ่อใหญ่เล่นน้ำปล่อยพ่อใหญ่ชมบรรยากาศกับลุงกินน้ำไปเพราะว่า
มีฝนปล่อยๆนิดๆหน่อยๆค่ะ แสงแดดกระทบท้องฟ้ามันก็เลยกลายเป็นสายรุ้งเป็นสีรุ้งงามตาล่ะค่ะอดบ่ได้ก็เลยถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้เวลาคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพรุ่งนี้วิไลจะพาไปไหนพรุ่งนี้วิไลจะพาไปดูอะไรแล้วค่อยมาติดตามกันต่อไปเนาะค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะรักนับจุ๊บจุ๊บที่นี่จันทบุรี